หนึ่งสี่นั่นเอาอีกแล้วเอาเอาคือวางสั้น
โอ้ยขนลุกเลย
นั่นเป็นหยังเป็นหยัง
เป็นเลขที่หนูตั้งใจว่าหนูสิซื้อเจ็ดสี่หนึ่ง
โอ้สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วที่วัดศรีวาลีน้อยที่มาบ่อยๆเพราะหยังวะตีโอ้ยรถก็เพิ่งดับลืมดับลืมดับสาเหตุที่มาเพราะว่าเคยได้ครับผมเคยได้จากไอ้ไข่บ่ได้รางวัลกันบ่รางวัลใดก็รางวัลหนึ่งได้ตลอดก็เลยต้องมาผมสิมีทุกคลิปนะครับผมสิมีทุกทุกเอทุกทุกทุกงวดดิงวดละสองครั้งที่วัดศรีแห่งนี้นะสิมางวดละสองครั้งช่วงก่อนหวยเลื่อนอ่ะให้ครับผมแล้วงวดวันที่สิบหกก็ให้หนึ่งเก้าหนึ่งถึงสิบ่แม่นรางวัลที่หนึ่งก็ก็ถือว่าได้อะครับก็เลยที่ต้องมามื้อนี้มื้อนี้ที่มาเนี่ยก็คือมือมหาเฮงเพิ่นที่มาจกไข่ขอโชคขอลาภ
เออขอโชคกับไอ้ไข่
ขอก้อยนะไหม
เนี่ยคือจังหนูเคยเบิ่ง
เคยเบิ่งอยู่บ่
YouTube อ่ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
แม่นบ่เนี่ยหนูว่าหนูจำเสียงเจ้าได้
แม่น เออมื้อนี้มาหาน้องกัน
แม่นบ่เฮ้ยเนี่ยคอยเบิ่งเจ้าตลอดเลย
นี่แหละครับนี่แหละนี่ นี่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 
เออจริงๆพี่หนูดูพี่เขาตลอดเลยนะใน YouTube อ่ะเออพี่เขามาไปชอบไปตรงโน้นตรงนี้อ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยให้งวดที่งวดบ้างสิบหกสิบหกก็ให้หนึ่งเก้าหนึ่ง้
แม่นบ่ โอ ยงวดบางหันหนู
สามตัวหลัง
งวดบางหันหนูซื้อหกห้าห้าหกหนูเสียดายมากเลยไอ้เอ้ย
อืม งวดนี้ผมให้แล้วเด้อ
แม่นบ่
อ่าศูนย์หนึ่งเก้าเด้อ
แม่นบ่หนูเบิ่งอยู่ว่าอืม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ จ้าจ้า
ใกล้มือเข้ามาแล้วอีกบ่กี่มือเนาะอีกสิบกว่ามือ
จ้าไอ้แล้วเนี่ยโอ้บังเอิญเนาะมาพอกันเนาะบ่แม่นบังเอิญเนี่ยเนาะเขาเรียกว่าไม่ใช่
บ่แม่นบังเอิญนะครับเพราะผมมาบ่อย
แม่นบ่
งวดละสองครั้ง
เออหนูบ่หนูบ่เคยมาได้อยู่นี่หนูบ่เคยมาจักเทื่อเดะ
อ้าวติ
หนูบังเอิญมาเนี่ย
นี่สุดยอดเลยนี่ไข่นี่
อีหลี
จริงๆ
เนี่ยหนูพาลูกมานี่แหมมาบ่บ่บ่เคยมาจักเทื่อเดะนี่
ครับ
เดามาซื่อๆเดะนี่วัดเนี่ย
อืม
ว่าจะได้ได้มาพ้อกัน
คือว่าเดามาจังซั่นเนาะว่าซี่นี่
อือเดามาเด้เนี่ยพู้นหนูอยู่ทางพู้นสำโรงพู้นน่ะ
อ๋อ
บ่เคยมาจักเทื่อ
นี่ล่ะ
โอ้ยสาธุ
นี่นี่แม่ตะเคียนอยู่หม้องนี้เด้อ
แม่นบ่อ้าย
สามตัว
บ่
สามตัวมาแล้วนี่
เออเดี๋ยวหนูสิไปอยู่เดี๋ยวหนูสิไปอยู่เนี่ยเดี๋ยวไหว้หนูก่อน
นี่ตรงนี้เลยนี่ ครับ อืม
โอ้
ช่วงมีนาเมษาน่ะปังมากๆเลย
อืมบ่
เว้าแล้วขนลุกเห็นหน้าไอ้ไข่ทีไรเนี่ยโอ้ย มื้อนี้ก็สิมาจับไหแหละ
แม่นบ่
อืมเพราะว่าใกล้มือเข้ามาแล้ว
จับ จับให้ เอาให้โชคหนูนำเด้อ หนูสิมาอาศัยโชคนำ
ผมจับไปแล้วมื้อนี้ที่ให้มือมหาเฮงมาจับ
แม่นบ่โอ้นี่แม่นบ่มือมหาเฮง
เพิ่นอยากมา ซื้อแมคโครมาให้แล้วเด้พุ่นน่ะ
บ่
อืม
โอ้
ซื้อแมคโครมี เอฟ ซี บอกว่าคือบ่ซื้อแมคโครอีหลีว่าซั่น
บ่
โอ้ยแมคโครอีหลีสิให้ไปจอดไส โอ้คักแท้
เออ
นี่พ่อไปผมมันถึงเทียบไปนำเด้นี่
แม่นบ่เออ
เออ เจ้าที่ได้เห็นเจ้าของแล้ววะที่น่ะ
เออ
อันนี้ของแท้เด้อครับนี่
แม่น
โอ้ไอ้ไข่ที่มาสุดยอด จะเบิ่งผู้เดียวเด้อถือผู้เดียวเด้ ให้ผู้อื่นถึงน้ำนะเปียง
เออ ให้มีโชคนำกันนะติ
เอานี่อีหลีขนลุกเลยละ
แบ่งปันแบ่งปัน
นั่นน่ะตะเคียนนั่นน่ะสามตัวนั่น
เนี่ยเราเฮ็ดช่อง YouTube นี่แหละ
อืม
เบิ่งตลอดเลย
นั่นรถแมคโครผมนั่น
แม่นบ่
ผมเอามาให้
อืม
หนูติดตามอยู่
แม่นบ่เออ
เพราะว่าหนูถึงว่า
แต่ประวิตรบอกให้
ว่าที่เนี่ยถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่หนูจะมาเพราะหนูอยู่แค่ตรงนี้เอง
อ๋อ
หนูบางทีหนูมาแล้ว
สร้างสร้างคืออะไรนะ
เหรอ
สร้างเสร็จคืออะไรคือสร้างอะไรเสร็จ
ที่ว่าไอ้ของไอ้เนี้ยหลวงปู่ทวดอะค่ะตอนนั้นที่หนูมายังสร้างไม่เสร็จไง
อ่า อ๋อ
เพราะหนูอยู่ตรงลาดกระบังนี่ไง
อ๋อครับครับ
ตอนที่หนูมาตอนนั้นหนูมาทำบุญหนูมาถวายโลงศพมาทำบุญแถวนี้แล้วก็มากินส้มตำตรงเนี้ยอร่อย
อืม เหรอ
จ้ะ
อ๋อเขามาถวายเรือใหม่
อ้าวเรือนี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย
เนี่ยเพิ่งจะทำใหม่เลย
โอ้
เขาขยับมาข้างใน
เขาถวายผิดหรือเปล่า ไอ้ไข่นั่งเรือด้วยเหรอ
เรือใส่กลัวตกน้ำไหม
เออ นี่มาใหม่เลยเนี่ยถวายเรือ นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ยเรือเนี่ย
ใช่
เพิ่งมาแวบๆเมื่อว่าเมื่อกี่วันมานี่เอง มาวันนี้เรือโผล่เลย เออ
เนี่ยเรือ
หมายเลขเรือมีไหม
ก็เพิ่งจะเห็นในเรือเพิ่งจะเห็นรอบนี้
อืม เพิ่งทาสีใหม่ๆมันยังเหม็นสีอยู่เลย มุดหามุดหา ได้เอาน้ำแดงออกมาบ่ล่ะ
อืมได้แล้ว
อืม แล้วเราจะมาจับ เอา เอาเอาสามตัวพอเนาะ หรือหรือ
สองตัว
อืมบ่ต้องเอาหลาย เจ้าที่เสี่ยงโชคกันบ่
แม่น
อืม ผมขอสามตัวน้ำได้บ่
ได้จะได้ได้
ได้เนาะ
จะมีโชคน้ำกัน
เออ มีโชคแจกพี่แจกน้องทั่วประเทศทั้งต่างประเทศ
จ้ะ
กระยายนะครับหลายเพราะมันใหญ่ เว้าก็เว้าผิดฟังลาวรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> ดีแล้ว มีแฟนเป็นล่ามให้เนาะ <laughs> ผมว่าไทยเจ็บกกลิ้น
อืม
บางคนก็พูดให้พูดไทยได้ไหมคะว่าท่าน โอ
เจ้าอยู่ทางไห้นเจ้าคนไสเนี่ย
ชัยภูมิยังว่า
โอ้ชัยภูมิ
คันเบิ่งประจำก็ต้องรู้ตัว
อืมหนูก็เบิ่งแต่ว่าหนูหันบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งปานใดไงจั่งซี้จ้ะ
อ๋อ จ้ะ
จ้ะ
ก็แค่ไข่เหรอ เอาจับก่อนเลยนะ
อืมจับพี่พอพี่จับ
อืม
ไม่ใช่เหรอ
มื้อนี้แจกพี่แจกน้องทั่วประเทศเบิ่งดู ทั้งต่างประเทศเด้อมารับอ่า อ่าอีหยังเลขมงคลเลข นำโชค
เห็นอยู่นี่เหมือนเหมือนหนึ่งห้าห้า หนูไม่เห็นเลย ไม่เห็นเหรอ
หอยใส่เนาะบัดนี้เนาะบ่มีหอยหมองหอย
นี่เด้
มันเอ
เออขอไก่นี่เด้
อเนาะเอาเอาเอา
นี่เลขห้านี่ก็เลข
เออ
เออ
ห้าก็ห้าห้า
<laughs>
สี่ห้าห้า
เอา
สายตาแล้วมองเห็นแต่เลข
เลขก็ใส่สี่ห้า
ก็ไม่มี อยู่อยู่ตรงตีนในไข่เนี่ย
ฮะ
อยู่ตรงตีนเนี่ย
นี่ตรงตีน
อืม เอ๊ะจะดูอย่างนี้ก็ห้าหนึ่งไหม นี่ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหกวะ ห้าหนึ่งหก อันนี้มีสี่
มุมนี่คือบ่บ่บ่ชัด
เห็นไหม
มุมนี่บ่ชัด
กล้องมันดี ตาดีหมา
เอา
เห็นไหม
ให้ผู้ใดตาดีก็เบิ่งเอาต้องห้ามโชคห้ามมีโชคมีลาภร่วมกัน
จ้ะ
แต่ว่าข้าน้อยจะอ่าแอดนี่ชอบชอบแบบนี่แบบนี้แบบนี้แอดชอบแบบนี้นี่มันมันตรงไปตรงมาดีนะ
ก็นี่เห็นแน่เลขห้าสี่
แล้วพี่เขาเห็นเดี๋ยวเรามองไงก็ไม่เห็น
เออมันแล้วแต่ตาไผผมก็เหลียวเบิ่งยังบ่เห็นเลยนี่
เห็นไหม
ไม่บ่เห็น
เอาดูในกล้องเป็นสามแปดเอสามหก
นั่น
อืมอืมนี่สามหกนี่คือ
นะ
เออเบิ่งเอาแล้วแต่โชคไผโชคมันแต่ว่าผมนี่อันนี้นี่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 ของแท้เลยนี่เดี๋ยวเพิ่นที่จับให้แล้วเพิ่นที่จับให้แล้ว เอฟ ซี ทั้งบ้าน
ห้าสี่
ฮะ
สี่
ใส่
สี่จ้ะ
เดี๋ยวนะอ่าสี่
จ้ะ
อ่านี่ เอฟ ซี ทั้งบ้านเพิ่นเพิ่นได้สี่ขอสามตัวจากทั้งบ้านครับ
เห็นเป็นสามหกเลยนะ
โอ้นี่
เป็นหนึ่งบ่
น่าจะเป็น
หนึ่งบ่อ่ะ
หนึ่งจ้าโอเคเลขตรงใจหรือเปล่าคืออะไรเนี่ยเว้าได้เด้อครับเว้าได้หนึ่งสี่นั่นเอาอีกแล้วเอาเอาคือวางสั้น
โอ้ยขนลุกเลย
นั่นเป็นหยังเป็นหยัง
เป็นเลขที่หนูตั้งใจว่าหนูสิซื้อเจ็ดสี่หนึ่ง
โอ้อีหลีเนี่ย
เลขที่หนูตั้งใจสิซื้อเลย
อุสาธุสาธุขอให้มาได้เด้อ
ถูกไอ้ไข่ ถูกถูก
ขอให้มามีบุญร่วมกันตั้งใจมาจริงๆ
จริงๆถามว่าตั้งใจมาหนูก็ตั้งใจมาแต่ว่าก็บ่เคยมา
เอ อ เออเออบ่เคยมา
ตั้งใจมาว่าพาลูกสิมาหัดขับรถอยู่นี่
เดามา
จะเดามา
เออ
ใช่เลขตัวนี้เนี่ยหนูตั้งใจจะซื้อหนูจดไว้แล้วสาธุไอ้ไข่ให้ลูกถูกนะลูกจะมาทำบุญถวาย
เออ โอเค โอ้ย อ่าอ่า
ขอให้ลูกถูกจริงๆค่ะสามตัวตรงๆสาธุ
ถวายรถแมคโครนะ โอเคครับขอบคุณหลายๆขอให้โชคดีเออฝากผู้ชมทางบ้านทั่วทั่วประเทศและต่างประเทศ
จ้า ใจอ่ะเลขตัวนี้หนูจะซื้อหนูเนี่ยหนูจะว่าหนูจะมาหาซื้อลอตเตอรี่
อืม เอาที่นี่มาตรงนี้
สี่หนึ่งหนึ่งสี่อืมเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งสี่อ่ะเอาจริงๆนะจริงๆที่หนูตั้งใจจะมาหาซื้อเลขตัวนี้จริงๆหนูจดไว้ที่บ้านอ่ะ
อืม อื มโอเค
อืม
จดไว้ที่บ้านแม่นบ่
อืมจดไว้
สาธุขอให้โชคดีสาธุโชคดีนำกันเด้อบังเอิญมาเจอเพื่อนโดยบังเอิญครับผมอืมอ้าวมือที่นี่มือมหาเฮงจับให้อันนี้เก้าเก้าแน่นอนอ่าเก้าไปแล้วเพื่อนไปแล้ว เอาเก้าอีกเอาเก้าเก้า <laughs> หวยออกแปดแปด เก้าเก้าห้า เอา มือมาแห้งได้เก้าเก้าห้า เอานี่ละพอแล้วสองชุด อ่า เอฟ ซี ทั้งบ้านเพื่อนกะ อีกชุดหนึ่ง มือมาแห้งชุดหนึ่งเป็นสองชุดไม่ต้องเอาหลายครับผม มือนี่ เพิ่นเพิ่นไปหาเลขแล้วเพิ่นไปหาเลขแล้ว เพิ่นตั้งใจสิมาซื้อ หาลอตเตอรี่แล้ว
ลองไปหาเหมือนกัน
ส่วนแอดบ่หาแล้วแอดมาเบิ่งน้ำมาซื้อ
เลขสวยนะคะนี่เจ็ดหนึ่งสี่สองพันค่ะ
สวยอยู่ด้วยนี่ มันหลายใบ
เพิ่นบ่แบ่งติ
กำลังเราน้อยเนี่ย
โอ้ยอันนี้ชุดสิบห้าใบ
ไม่แบ่งเลยเหรอ
เออ
อืม
เลือกชุดมันแบ่งไม่ได้อะ
เหรอโอ
มันก็ส่ง้มาเป็นชุดเหมือนกันค่ะ
ย
เราก็รับเข้ามาเป็นชุดเลย
เราก็รับเข้ามาเป็นชุดตีราคามาเป็นชุดแล้วค่ะ
อืม
จ้ะ
ก็เลยบ่แยกบ่แยก
อืม
แยกใบสองใบมันแยกไม่ได้อะค่ะ
โอ้ตาย เออ
ชุดเท่าไหร่
ชุดสองพันค่ะก็เอาไปหารกันเอาเลขสวยหน่อย
อืม
เลขเพิ่นจับได้ซ้ำนี้น่ะเพิ่นตั้งใจไว้บ้านอีก
เออสามตัวหายากนะคะนี่
คือว่าลองลองเบิ่ง
เฮ้ย
พันห้าเอง
โอ้ย
ใช่ไหม
สองพันค่ะ
มันสองพันผู้ใดมันบ่ไหว
สิบห้าใบสองพัน
มันจะเน้นเป็นสี่หนึ่งสี่นะคะอันนี้เป็นเจ็ด
เออ
โอ้ย
สี่เจ็ดหนึ่ง
เอาใบเดียวก็ได้นั่นน่ะเออ
อืม มันเอาไหม
โอ้ยข้างล่าง
สี่เจ็ดหนึ่ง
แต่มันมีสี่เจ็ดหนึ่ง
อันนี้นะ อันนี้มันเป็นแปดหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่
อื มจ้ะ
เอาหนึ่งสี่เจ็ดก็ได้
อืม
อืม
มาเบิ่งสรุปเพิ่นสิได้เลขใด
อ่า
อันนี้หนึ่งสี่เจ็ดก็มี
เลขที่เพิ่นจับได้หรือเปล่า
แต่ว่าให้แม่นนะคะ
โอ้ยบ่แม่นจังได๋มื้อวังใดๆนี่วัง สองสาม มื้อนี่ก็มาบ่น
อืม
อันนี้กี่ใบคะเนี่ยอันนี้ใบเดียวเหรอ
หนึ่งสี่เจ็ดใบเดียวค่ะ
อ๋อเท่าไหร่ใบหนึ่งเนี่ย
ร้อยหนึ่งนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
วัดเนี้ย
จะเป็นเจ็ดสี่หนึ่ง
ส่วนตัวผมนี่ชอบมากเลยวัดเนี้ย
มีเจ็ดสี่หนึ่ง
นี่ค่ะ
ใช่ไหม
สองใบ
อืม
มันจะมีสองใบ
สองใบ
ใส่ขอเบิ่งแหน่เจ้าได้จับได้ตัวใด
ได้จิได้แกจับได้ตัวนี้นี่
อ่าแต่ก็ตัวเดียวกันแต่ว่าเพิ่นเพิ่นซื้อได้ตัวกลับ
จ้าตัวเดียวกัน
อ๋อ
ตัวนี้มันแพงโพดตัวเพิ่นจับได้
แมน
สิบห้าใบสองพันเพิ่นเลยเอาเปลี่ยนตัวกลับ
อัน
อันนั้นแหละ
นี่แหละครับ
นี้นะคะ นี่นะคะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไหนอ่ะ
บุญน้อยหวย
อย่าขอเบอร์แม่ค้าอีกแล้วพี่น้องพี่น้องขอเบอร์แม่ค้าบ่
เอามานี่เลยถูกแล้วนะแม่ค้านั่งอยู่นี่
อ่า
จ้า
แม่ค้าอยู่นี่ประจำ
สี่เจ็ดหนึ่งไม่เอาอีกเหรอคะ
ส่วนมากคือขอเบอร์แม่ค้าหน่อยค่ะก็มีเด้
ทำไมไม่เอาหนึ่งสี่ไว้สักใบอ่ะเอาแปดหนึ่งสี่ก็ได้ไม่งั้นก็เอาหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
อืม
จริงๆแม่ค้าไม่ได้โกหกหรอกเขาตีเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกัน
เออนี่นี่
เลขสวยค่ะเลข
เดียวกันเป๊ะ
นี่เพิ่นเพิ่นจับเองเมื่อหัน
สวย เลขสวยค่ะ
ก็เอาหนึ่งสี่ไว้สัก
ครับผม
จ้า
ก็ขอให้โชคดีนะครับเด้อ
ใบก็ได้เนี่ย
จ้า
เผื่อมันออกหนึ่งสี่มา
อ่า ส่วนนี้ก็สิขอกราบลาคุณผู้
จ้า
ชมทั้งบ้านทั้งไทยและต่างประเทศขอให้โชคดีในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามครับสวัสดีครับ